เก็บโอ๊ย
เออ
นายทุบทำไมอะ
พอดีมือมันลั่นครับผม
เมื่อกี้นายทำผิดนะ นายลุกนั่งเลย ยี่สิบครั้ง ปฏิบัติสวัสดี จ้าเอ๋ ว้ายว้าย
เอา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 ไอโชว์ความเป็นหัวหน้าหน่อยสินายหญิง
ว้าย ได้เลย นี่โชว์หนึ่งที โชว์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับไอซ์กันอีกแล้วนะคะ กับเกม Sons of the Forest อี พี หนึ่ง เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะ ทำไม อี พี นี้ถึงเป็น อี พี แรก นั่นก็เพราะไอซ์อยากให้เกมนี้ดูสนุกขึ้น โดยเราจะเล่นเป็นการสวมบทบาทกันค่ะ และคลิปที่แล้วก็เลยเป็น อี พี ศูนย์ เพราะเป็นการฝึกเล่นปูพื้นฐานของไอซ์ โดยมีโค้ชก็คือพี่ไฟนั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ไปดูสามารถกลับไปดูกันได้นะคะ จะบอกว่าหน้าไอซ์เหวอมาก เพราะมันเรียวแบบสุดๆ อี พี นี้จะเป็นการเริ่มต้นเรื่องราวของนายหญิงกับลูกน้องของเขา ที่มาทำภารกิจตามหาบุคคลที่หายไป และช่วยกันเอาชีวิตรอด เพื่อหาทางออกจากเกาะนี้ไปด้วยกัน โดยคลิปนี้จะมีลูกน้องคนแรกก็คือนายจืดหรือพี่ไฟนั่นเอง นายหญิงจะนำทางได้มึน หรือจะป่วนแกล้งนายจืดขนาดไหน นายจืดจะรับมือกับนายหญิงสุดมึนคนนี้ยังไง ไปชมกันเลย สวัสดีนายจืด เออเราอยู่กันที่ไหนเนี่ย ไม่ลงมาที่เดิมเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ นายหญิงพาผมมาอยู่ไหนครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ที่ไหน เออ นายเห็นคนที่เหลือบ้างไหมอ่ะ
ได้ครับอยู่ข้างหลัง นายหญิงอะ
นายไปช่วยมันสิ
ให้ให้ผมไปช่วยเหรอ
ใช่ นายต้องไปช่วย จะให้ฉันไปช่วยหรือไง มันเป็นไงบ้างอ่ะ
เขาหูหนวกครับผม
เขาหูหนวก นายรู้ได้ไงว่าเขาหูหนวก เขาบอกนายเหรอ
ก็ดูหูเขาดิหูเขามีเลือดออกอะเห็นไหม
เขามีเลือดออกมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากร่วงฮอเมื่อกี้ไง นี่เราต้องทำอะไรก่อนครับเนี่ย
เดี๋ยวเราไปหาของที่เหลือ ที่มันตกลงมากับฮอเราอ่ะ ใช่อย่างน้อยเราต้องหาเสบียงหาของใช้ก่อน
ได้เลย ต้องหายังไงอะครับ
เนี่ยตามกล่องเนี่ยโห ตอนขนขึ้นฮอมานายก็เห็นน่ะ นายนี่มัน
โอเคครับ
จืดจริงๆ สมชื่อ เก็บ โอ๊ย
เออ
นายทุบทำไมอ่ะ
พอดีมือมันลั่นครับผม
เมื่อกี้นายทำผิดนะ นายลุกนั่งเลย ยี่สิบครั้ง ปฏิบัติ นับด้วย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
โอเค เดี๋ยวทำพลาดอีกล่ะ <laughs> สะใจจัง รับบทคุณหนูใจร้าย ไปเราเดินหาของกัน ไหน ดูนี่สิ มีคนถูกเสียบไม้ด้วยอ่ะ
โอ้น่ากลัวจัง
น่ากลัวจัง ขอเสียงน่ากลัวจังไหม
โอ้น่ากลัวจังเลย
<laughs> โอเค นายดูไม่กลัวเลยอะแถว
พอดีผมผมเป็นโรคแบบแสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
โอเค ฉันว่าแถวนี้น่าจะมีคนเคยมาแถวนี้แล้วก็น่าจะถูกจับนะ นายต้องระวังตัวแล้วก็ต้องดูแลฉันด้วยเข้าใจไหม
อืม ได้เลยผมจะตามไอหญิงอยู่ตลอดนั่นแหละ
เหมือนจะเคยมาที่นี่เลยอ่ะ ฉันเคยมาในฝันน่ะ
อืม
เมื่อคืนก่อน ใช่แล้วอ่ะ เหมือนจะมีแผนที่ด้วยหรือเปล่าน่ะ
แผนที่อ่ะมีเจ็ด จี พี เอส เนี่ย
เอ่อ
ไอหญิง
จี พี เอส มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ทำมือเอ็ม
<laughs> อ้าว ออกมาแล้ว ใช่เลยอ่ะ มันเหมือนในฝันเลย ฝันมันต้องเป็นลางบอกเหตุแน่ๆ ในฝันฉันเคยเข้าไปในถ้ำ นายเห็นถ้ำที่อยู่ในแผนที่ไหม
เห็น
ใช่ เหมือนฉันเคยเข้าไปแล้วมันมีสัตว์ประหลาดอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะ ฉันว่าฉันจะไม่เข้าไป ฉันกลัวมัน แล้วนายติดต่อคนข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เนี่ยก็มีกันอยู่สามคนเนี่ยไม่มีมือถือไม่มีอะไรเลย
โอ้ย แล้วเราติดต่อคนข้างนอกไม่ได้ทำไงอ่ะ แล้วใครจะมาช่วยเราเนี่ย
ก็เราก็ต้องช่วยตัวเองอ่ะ
โอเค งั้นเราจะต้องหาที่อยู่ ก่อนที่มันจะมืดอ่ะ เพราะไม่งั้นเราอาจจะถูกเสียบเหมือนพวกนั้นก็ได้ ไปเหมือนจะมี
Okay.
จี พี เอส ของคนที่มากับเรานะ เราต้องไปตามหาเขาอ่ะ เพราะว่านายน่าจะไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ เผื่อเขาจะเป็นประโยชน์กว่านาย
อ้าวอ้าวพูดจา
ฉันล้อเล่นน่ะ ไปเถอะ
เนี่ยเราจะไปไหนกันเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงลำธารตรงนู้นแล้วกัน เพื่อไปตามหาคนที่อยู่ต้นน้ำอ่ะ นายเห็นไหม
ไหน
ที่มันเป็นสัญลักษณ์สีม่วงๆอ่ะ
ฝั่งไหน
ซ้ายสุด
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายสุด
โอเคได้ครับไปเลย
เขาว่าเขาอยู่ตรงต้นน้ำ ฉันว่าถ้าเราไปสร้างบ้านแถวน้ำมันน่าจะมีอะไรกิน ตามฉันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมด
ตกใจใคร
ตกใจคิววิน
เอ้า
โอ้ วิ่งมาก็ตกใจหมด ฉันว่าตรงนี้แหละ อย่างน้อยเราใกล้น้ำเราก็มีน้ำดื่ม มันปลอดภัย
อืมตรงนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป หา แต่ว่าไอ้สัญลักษณ์ใน จี พี เอส สีม่วงๆนี่มันคือคนที่เขามากับเราใช่ไหมนะ
มันคือ จี พี เอส พวกเราอ่ะใช่เป็น จี พี เอส พวกเราอ่ะ
จี พี เอสพวก
ก็คือน่าจะเป็นลูกน้องของนายหญิงเนี่ยแหละ
โอเค
คนอื่นเนี่ยใช่
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเขากัน ไปตามทางเรื่อยๆนี่แหละ
อาจจะไปได้จ่อยก็ได้นะไอ้จ่อยหายไปอ่ะ
จ่อยเหรอ
หญิงใช่
อ๋อ จ่อยมันทำอาหารอร่อยนะ
ไอ้จ่อยกับไอ้เจียวอ่ะ
ไอเจียว
ใช่จ่อยเจียวจ้าวจ่อยเจียวจ้าวจืดใช่
อ๋อ โอเค ไม่รู้ว่าจะไม่ค่อยได้คุยกับพวกมันสักเท่าไหร่ ฉันว่ามีฮออีกลำนะแต่ว่าเหมือนเขาไม่มีอยู่ใน จี พี เอส อะอาจจะต้องเดินเจอกันตอนหลังอะ ไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่าใช่ใช่มีอีก
อ๋อ
มีฮออีกลำนึงเดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงนายหิวหรือยังอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่มี
โอเค
เอ็ม อาร์ อี อยู่อ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็มาก่อน
เอ็ม อาร์ อี มันมันย่อมาจากอะไรอ่ะนายหญิง
เอ็มอาร์ อี เฮ้ยเก็บไม้แป๊บนึงมันย่อมาจากเอ่อมันย่อมาจาก
ใช่ มันย่อมาจากอะไรอ่ะ
นั่นดิมันย่อมาจากอะไรวะ
คิดนานจัง
เอ่อ
โอ้บอกไม่รู้ก็ไม่รู้โอ้ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่คิดนาน อ่ะไปไปไป
มันมาอ๋อรู้แล้วมันย่อมาจากนี่
อะไร
อ่า Mother
อะไร
Rice Eat
ไม่ใช่มั่วซั่ว
แปลว่าแม่ทำข้าวไว้ให้กิน
โอ้ ครับ
อ่ะแล้วมันย่อมาจากว่าอะไรอ่ะนายเคยเรียนมาหรือเปล่า
มันย่อมาจาก ไม่บอก
อ้าว
ให้เซลล์สมองบอกเอ้าเอ้าโอ้เจ็บโอ
อ้าวอ้าว อ้าว
้ โอ
นายต้องโดนลงโทษไง
้สาด กินยามาโอ้
นายโดนลงโทษถ้าอย่างเงี้ย
โอ้ จะมืดแล้วนายหญิง แล้วไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
เออ จะมืดแล้วเหรองั้นเดี๋ยวให้เควินไปหาปลาแล้วเรา ทำเต็นท์กันดีกว่า
ตอนนี้น่าจะประมาณ อ่าสามสี่โมงเย็นน่ะได้อยู่มั้ง
แต่ขึ้นไปอีกนิดนึงสักประมาณห้า แต่ แต่ฉันว่าทำอาหารไว้ก่อนดีกว่านะ
อ้าว
ให้เควินทำอาหารไว้ก่อน
ทำไมใจโลเลจังเลยอ่ะ
เอา นายมีสิทธิ์อะไรมาว่า
โอเคครับโอเคโอเค
ไป ทำอาหารบอกให้ทำอาหารก็ทำอาหาร
ได้เลย นี่
แต่ฉันไม่กินปลาดิบนะ
ได้เลย
ใช่แล้ว
งั้นผมต้องทำแคมป์ไฟให้ด้วยไหมเนี่ย
ใช่นายต้องเป็นคนย่างปลาให้สิ
นี่ได้แล้ว เป็นไง
เก่งมาก นายทำได้ไงอ่ะ
ก็เอากิ่งไม้มาหักสองกิ่งแล้วก็ใช้ใบไม้แล้วก็ใช้ไฟแช็กที่เราได้มาก็จุดเป็นไง
โอ้สุดยอด
ใช่ถึงผมจะไม่มีหัวสมองในการตัดสินใจเองผมก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้นะเหมือนเควินเลยเป็นไง
อ่า สุดยอดไหนข้างหลัง ลิง
อะไรอ่ะ
มีลิง
ไหน
ข้างหลังนู้นน่ะ เห็นหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่เห็นอะ อ๋อเห็นแล้ว
อะนายไม่เห็นลิงเหรอมันปาก้อนหินใส่อ่ะ
ก็นั่นมันปลาก้อนหินใส่อ่ะ
นายว่าเราต้องทำแคมป์แล้วล่ะนายทำที่พักหน่อย
ได้เลยโอ้เยอะมากเลย
ใช่แล้วมันอาจจะอยากกินปลานะ หรือมันอยากกินกล้วยอ่ะ นายมีกล้วยหรือเปล่า
ไม่น่าจะกินกล้วยนะสภาพนี้
โอ้ เควิน กว่าจะหาของได้แต่ละอย่าง เฮ้ย มันทำเควินนะ
ได้แล้ว เอ้าเอ้า มันมันมันทำร้ายเราอ่ะ
โอ้ย ตีมันดิ ตีมันเลย ทำร้ายเควิน
นี่แน่
อืม
โอ้เยอะมากเลย
เยอะมาก นายเราว่าควรนอนนะ
ได้เยอะมากเลย
นอนก่อนไหม นอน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 
จะเอาทำไง
เราแอบเข้าไปในเต็นท์ดีกว่า มันน่าจะไม่เห็นเราแล้ว มาเร็ว โอ้ย
<laughs>
โอ้ นายนอนช้า
เอาไหม
นายนอน เออ โอ้จะตายเอา พวกลิงมันไปหรือยังอะ
ไปแล้ว
ขอกินยาหน่อยแล้วกันไม่ไหวแล้ว ไป ออกเดินทาง เฮ้ย นายนาย ฉันเห็นตัวอะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อันไหน
ฉันคิด ข้าง ข้าง ข้างบนต้นน้ำอ่ะ
ตัวอะไร อันนั้นเหมือนจะเป็นแคมป์คนน่ะลองไปทักทายเขาดูไหม อาจจะเป็นมิตรก็ได้นะ
เออเขาอาจจะช่วยเหลือเราได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ลิงนะอาจจะเป็นชนพื้นเมืองที่เนี่ย
อ๋อ
นายหญิงลองไปคุยกับเขาดู
ได้เลยอ่ะ สวัสดี เอ้า เขาไปแล้ว เขาหนีไป เขาเหมือนเขาจะไม่อยากคุยกับเราอะ สวัสดี สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออเอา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 
เอ้า
ปีนต้นไม้ได้เหมือนลิงเลยอ่ะ
ฉันหิวน้ำอ่ะ
เขาน่าจะตกใจไม่เคยเห็นคนแปลกหน้าหรือเปล่า
น่าจะใช่ กินน้ำก่อน คอแห้ง สงสัยเมื่อกี้เรียกเขาแล้วเสียงแห้งไป หวัดดี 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 เอาฉันเอาของ เอา เอาหวัดดี อ่ะ เอาลงแล้ว เอาขวานลงแล้ว หวัดดี จ้าเอ๋ ว้าย ว้าย
เอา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 
ว้าย โอ้ยมันตีอ่ะ
เอาเอา เขาทำร้ายเราอ่ะ
เขาทำร้ายเราเราก็
น่าจะอันตรายเหมือนลิงหรือเปล่า
อุ้ย
ตุยหลังมัน
ฉันว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วแหละ โอ้
นายหญิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา นายหญิงล่วงไปแล้วโอ้
เออ
ลุกขึ้นมา
อย่า
ตีมันระวังมันตุ๋ยหลัง
นั่น เออ
เอาล่วงอีกแล้วโอ
เอ้อ ฉันแทงให้นายเฉยๆนะ
ตาย
เขาตาย เราต้องทำลายศพอ่ะ
ใช่ ตบไหลไปตามน้ำแล้ว
เขาไปแล้ว บ๊ายบาย ไป เราป้องกันตัวเราไม่ได้ผิดอะไร ไป แต่ว่าตรงนี้มีของ อุ้ย มันไม่ใช่ของคนนะ งั้นมาเก็บของเร็ว นาฬิกา ไอ้พวกนี้มันสะสมนาฬิกาเหรอ
เขาน่าจะขโมยมา
อ๋อ
เขาฆ่าคนแล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเปล่าอันเนี้ยมีโดนฆ่าไว้เนี่ย
อืม อุ้ยแห้งหมดแล้วอ่ะ
ก็คือเหลือแต่กระดูกแล้วเลาะเนื้อไปกินแล้ว
เรา
หรือพวกนี้เป็นชนเผ่าพื้นเมืองกินคนนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
นายหญิง
มีเงินด้วยตรงเนี้ย จะเก็บไปใช้หรือเปล่า
เก็บไปหมดแล้ว
โอ้นายเก็บไว้มากเลยนะ ไป ไม่ ไม่ เราอยู่ไม่ไกลจากนายจ่อยนะ ไปหานายจ่อยกัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
นี่เราเราไม่จะไปดูจุดเขียวๆก่อนเนาะ นายหญิงเห็นมันมีจุดเขียวๆอยู่ข้างๆอ่ะ
จุดเขียวๆเหรอ เออ มันคืออะไรอ่ะ เราไปดูกันดีกว่า นี่ไง เจอแล้วนี่ไง มันไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อนี่นี่มีเนี่ย
ไหน ใช่เหรอ แค่นี้เหรอ กระเป๋า มันมีแค่นี้เหรอ
ตรงนี้มีรถกอล์ฟนี่ไง
อืม
นายหญิง
อ๋อ มีสัญญาณอยู่ตรงนี้เราก็เลยเห็น
เนี่ยตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
เอ้ย มีใครฝากอะไรไว้อะ เราต้องไปหา นายมีพวกในกระเป๋าหรือเปล่า
ไม่มี
งั้นเราต้องไป
คราฟได้ไหม
หาพวกหรือเปล่า ลองคราฟเหรอ ตอนนี้ฉันยังทำไม่ได้นะ ฉันไม่รู้ว่าทำยังไง ไม่เคยทำสักที เราจำตรงนี้ไว้แล้วกัน เดี๋ยวเราแวะมา
ได้เลย
ไป ใกล้มากแล้วอ่ะ เขาอยู่ข้างไหนอ่ะ อยู่ข้างบน หรือเปล่า มาเร็ว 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 มาเร็ว
นี่ไง
ไหนอะ เดินเลยเหรอ
นี่ไงเขาเล่นบันจี้จัมป์อยู่เนี่ย
อุ้ย ไม่ใช่แล้ว เราต้องทำไงเนี่ย
ก็ต้องเอาตัวเขาลงมาทำไงดีอ่ะ
เออ เราขึ้นไปข้างบน ไปตัดเชือก แล้วใครเป็นคนทำเขาเนี่ย
โอ้น่าจะเป็นไอ้พวกนั้นแหละ
โอ้ไม่น่าเลย
ที่ที่ตี นายหญิงล่วงเมื่อกี้
เกินไปหรือเปล่า ตรงนี้มีช็อกโกแลตด้วย ให้มาเก็บไว้สิ ลงไปแล้ว
อันนั้นร่าง
ต้องทำไงให้สัญญาณมันดับเนี่ย นี่ไงวิทยุเขา
เก็บ จี พี เอส มาไง
นายมาเก็บเร็ว มีไฟฉายด้วย แล้วคงทำอะไรไม่ได้นอกจาก ขอให้ไปสู่สุคตินะ เจียว ตอนนี้กังวลว่าคนที่เหลือจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย แต่ฉันว่าเราต้องเข้าถ้ำนะ เพราะว่าจะได้กลับไปขุดไอ้ตรงจุดเขียวๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ใช่เลยว่าจะลองเข้าถ้ำไปเผื่อมันเจอสูตรทำทำพลั่ว
ได้เลย
หรือแบบเผื่อเจออุปกรณ์ต่างๆ ไปเราเข้าไปกัน ไหนเข้าไปก่อนสิ มีอะไรน่ะข้างใน
มืดตึ๊บเลย
ตึบเลย มีไฟแช็ก คบไฟที่ทำมา อ๋อ โอเค เดี๋ยวขอดูของในกระเป๋าก่อน จะทำไว้นี่ ระเบิดเวลา โอเค ผสม ชุบชับ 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 โอ้โห สุดยอด โคตรตึง เราเข้าไปข้างในกัน นายนำเลย
เอา
เอ้า นายต้องเป็นคนนำดิ แล้วเป็นอันตรายทำไงอะ
เอา
เดินไป เดินไป
มันไปไม่ได้อะสิ
ทำไมอะ
ตรงนี้มันต้องใช้ปืนยิงสลิงอ่ะ
เอาเหรอ อ้าว งั้น
เนี่ยเชือกข้างบนเนี่ย
โอ้ ไป งั้นกลับไปก่อน ไปเข้าถ้ำอื่นก็ได้
อันนี้นี่เจอกระบองไฟฟ้า
เฮ้ย เสร็จโจร
Wow.
ลองไฟฟ้าใส่อันที่สี่ โอเค ไป ข้างในกัน มันต้องไปหาของอ่ะ
กระดูกเต็มเลย
เข้าไปแล้วหรืออืม
นายหญิงจะนำหรือเปล่า
อ่า ได้ อุ้ย มันมืดจังอ่ะ โอ้โห มันจะไหลไปกับน้ำไหมเนี่ย หัวกะโหลกเต็มไปหมดเลย เรียง เรียงแบบ เรียงเป็นตับ เฮ้ย มันมีตัวด้วยอ่ะ นายอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เอามันสิ
เอามาเลยเหรอ
เนี่ยไอ้ตัวเดียวเองก็ลุยดิไอ้โชว์ความเป็นหัวหน้าหน่อยสินายหญิง
ได้เลย นี่โชว์หนึ่งที โชว์ ยัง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 ดื้อดึงดื้อดึงไปไหน ไปไหน เรียบร้อยแตกนะ
นี่
มาเร็วมาเอาหนังมัน เนี่ยไม่อยากจะทำไง เพราะว่าตึง เอาหนังมันก่อน โห จะเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
แม่หญิงได้ยินเสียงอะไรทางขวาตรงตรงไปแล้วแล้วออกขวา
ได้ยิน ได้ยินเหมือนกัน
อะดิตรงตรงไปแล้วออกขวา
อุ้ยไม่กล้าเลย นายนำไป นายนำไป
<laughs>
ไปเร็ว
อะไรจะให้นำตลอดเลยอ่ะ
ลูกกระจอกต้องนำไปไปไปลูกกระจอกไป
ไอ้ให้นำตลอดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ก็นำแล้วไง ตอนเข้ามา
ไอ้เราจะชนะชนะความกลัวให้ได้เด็
โอ้ ไม่ได้กลัว ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไม่ใช่แมงมุมหรอก
เร็วดิ ไม่เอา
ไอ้บึกบึกบึกบุ๋ยบึกบุ๋ยน่ะ ไปดูซิตัวอะไร
ไหนวะ
ตรงไปเนี่ย
จึ๊บ ไม่มี ว้าวเอ้
เออ
ย อะไรอ่ะ อะไรจิ๊บจับจิ๊บจับ
<laughs> ไปดูที่
อะไรจิ๊บจับ เดี๋ยวขอ ขอไปตั้งหลักฝั่งนู้นก่อน ถ้างั้น
โอ้
โอ้โห
โห เอ่อจุดอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ชิบหายแล้ว
จุดอะไรเยอะแยะ ช่วงนี้มีระเบิดด้วยอ่ะ โอ้ตั้งสองลูก
แล้วเข้าไปหยิบได้เหรอ
จะได้ของ แล้วก็ปาระเบิดก่อนไง
อ่า ได้ได้ได้เอาหนึ่งนะ
ปาปิ้วไปแล้ว
แตกแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอ้ ตายง่ายเกิน ไอ้หนุ่ม แล้วเนื้อมันเอาไปทำอะไรไหมเนี่ย
นี่มีระเบิดเต็มเลย
ไม่ได้ เก็บระเบิด เอ้า ระเบิดเต็มตัว ทำไงอ่ะ โอ้แย่เลย เสียดาย ระเบิดเต็มตัว น่าครับเลย โอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเนื้อมัน
เอือ เอาแขนมันไปทำไมอ่ะ แขนขาไปแล้วกัน ไปทำไมไม่รู้ ไป
ไปนำเลย
เข้าไปข้างใน ทำไมนี่ต้องเป็นคนดำเนี่ย มองไม่เห็น
เอา
เออ เสียงอะไรอ่ะ
เอาเสียงเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
<laughs>
เสียงอะไรอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปแล้ว
เสียงอะไร
โอ้ย อย่าแกล้ง ไปเร็วเข้าไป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  นำไปเลยนาย โอ้นึกว่าเสียงอะไรไป
อ่ะ
ไป
<laughs>
เข้าไป
ทำไมเป็นเจ้าคนนายคนทำไม
อ้าว
ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องเลย
เป็นเจ้านายมันก็อย่างนี้แหละทำอะไรเป็นที่ไหนล่ะ คนที่เขาเป็นเจ้านายอ่ะอือ
ดีจะสั่งเหรอ
ทำเป็นทำเป็นที่ไหนล่ะ
นี่ไง นี่มีนี่ด้วยนี่ไงปืนยิงสลิง
เออปืน
เฮ้ยจริงๆมันมีอีกถ้ำหนึ่งที่มันใช้สลิงใช่ไหมล่ะไปเลย
ไปไงอะใช้เป็น
นี่ไง ทำมืออี
แล้วก็
มองไปใกล้ๆก่อน
แล้วไงต่อ
เนี่ย อันเนี้ยก็ไปแล้ว
อุ้ยเฮ้ย
<laughs>
ตกใจ หาทำจริงๆคนกำลังเก่งๆอยู่ มาเลยมาเลย แต่ตีหมวกแตกเลย อ้าว มัน อุ้ยมันแคบอ่ะ โอ้ไปจะไปเจอตัวอะไรวะเนี่ยมันจะมาผีสิงกลัว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหนอะทางออก
อุ้ยทางออกแล้วเย้
ได้ที่สลิงมาอันหนึ่ง
เควินอุ้ยเอ้าตกใจหมดเควิน
วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ขอดูวันที่หน่อย
วันที่สี่
หรือว่าเข้าไปวันกว่าแล้วเนี่ย
<laughs> เข้าไปอยู่วันกว่า
ไม่เป็นไรตั้งแคมป์นอนกันดีกว่า
อืม
พักผ่อน
อ่าตั้งแคมป์
ใช่แล้วเดี๋ยวเรา มาต่อ